สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้สำหรับใครที่เอาลูกหมาพรานมาเลี้ยง แต่ลักษณะไม่เข้าตำราเลย ก็ไม่ต้องไปเสียใจนะครับ เพราะว่าบางตัวนะครับ ถึงลักษณะไม่เข้าตำรา บางตัวมันก็เก่งนะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอาตามเหล่ากอหรือว่าเอาตามสายนะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับ ลักษณะเข้าตำรา ลิ้นดำ เล็บดำ หน้ายาวหูยาว ลักษณะได้หมดนะครับ แต่ใช่ว่ามันจะผ่านนะครับ ดูครับ ลิ้นดำนะครับ ตัวนี้ครับ เจ้าหลงนะครับ หลง หลง เห็นไหมครับ ลิ้นก่าน ลิ้นดำนะครับ แต่โคตรขี้เกียจเลยนะครับ ถ้าคุณเอาตามเหล่ากอนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้จะหางม้วนข้างขวาก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือว่าไม่มีจอมขวัญ หรือว่าไม่มีอะไรเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอเพียงเราเอาตามเหล่ากอนะครับ ดีที่สุดนะครับ ถึงลักษณะรูปร่างจะไม่เข้าตำราก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช่ว่ามันจะไม่ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ